ครับพูดถึงการใช้บริการแท็กซี่คุณพดลครับใช้บ่อยหรือเปล่า
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้คนใช้บ่อยรู้สึกดีขึ้นบอกว่าการที่ส่งเรื่องไปร้องเรียนนะครับกับกรมขนส่งตัวเลขลดลงไปเยอะเหมือนกันคุณอาชวิน
ครับ ถือว่าได้ผลนะครับที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าแท็กซี่อาจจะไม่กดมิเตอร์ก็มีครับปฏิเสธรับผู้โดยสารนะครับทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็บังคับใช้กฎหมายตรงนี้เข้มงวดมากขึ้นปรากฏว่าได้ผลนะครับเพราะว่าข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการใช้บริการแท็กซี่นั้นลดลงไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะครับพลตำรวจเอกวุฒิ
ครับ
ลิปตพัลลภรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับก็พูดถึงความคืบหน้าการบังคับใช้กฎหมายกับรถแท็กซี่ทั้งระบบนะครับบอกว่าที่ผ่านมาได้รับการร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวจำนวนมากจึงบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดพร้อมทั้งกวดขันตำรวจทุกพื้นที่นะครับทั้งนครบาลก็คือในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมทั้งต่างจังหวัดนะครับโดยเฉพาะที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญชลบุรีพัทยาสมุยกระบี่นะครับเจ้าหน้าที่เองก็สามารถที่จะเข้าไปจัดการได้ดีขึ้นคือเขาทำงานกันแบบร่วมไม้ร่วมมือกันคุณพระดลครับเป็นการบูรณาการกันนะครับทั้งทหารตำรวจกรมการขนส่งทางบกก็ร่วมกันเข้ามาแก้ปัญหาทำให้ข้อร้องเรียนนะครับเกี่ยวกับการใช้บริการรถแท็กซี่ลดลงถึง
ครับ ครับ
50% เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูตัวเลขกันหน่อยนะครับอันนี้คือก่อนที่กฎหมายจะมีผลบังคับใช้คือเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมปี 2558 ถึง 2 กุมภาพันธ์ 2559 เขามีการตรวจทั้งหมดเนี่ย 780 ครั้งจับผู้กระทำความผิดเกือบ 500 รายครับแต่หลังจากมีการบังคับใช้กฎหมายทั้งระบบนะครับข้อมูลคือ 5 กุมภาพันธ์ถึง 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา 10 กว่าวันที่ผ่านมาครับปรากฏว่าตรวจในเรื่องของแท็กซี่ที่ให้บริการนะครับผิดเนี่ย 500 ครั้งจับได้ 159 ครั้งคือตัวเลขนี่ลดลงไปค่อนข้างเยอะนะครับข้อร้องเรียนที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็คือการปฏิเสธรับผู้โดยสารไม่ส่งผู้โดยสารตามที่ตกลงกันไว้บางคันนี่คือไม่ยอมกดมิเตอร์ด้วยนะคือถ้าเป็นชาวต่างชาตินี่เจอปัญหาค่อนข้างเยอะนะครับบางคนนี่ไปโบกแท็กซี่แท็กซี่ไม่ยอมกดมิเตอร์นะครับก็เป็นราคาเหมากันไปโดยมาตรการในการบังคับใช้นะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมี
ครับ ครับ
4 มาตรการด้วยกันคือเขาจะเริ่มตั้งแต่ประชาสัมพันธ์นะครับขอความร่วมมือบังคับใช้กฎหมายแล้วก็ประเมินผลซึ่งถ้าพบว่ามีการกระทำผิดนะครับก็จะเปรียบเทียบปรับแล้วก็เรียกมาอบรม 3 ชั่วโมงแล้วก็จะลงเป็นประวัติไว้นะครับและหากทำผิดอีกเดี๋ยวจะเพิกถอนใบอนุญาตนะครับก็จะค่อยๆบังคับใช้กฎหมายนะครับจากเบาไปถึงหนักครับ
ครับฟังแบบนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับชาวกรุงเทพเหมือนกันเพราะว่าชาวกรุงเทพอย่างเราก็ใช้แท็กซี่กันเยอะจะได้ไม่เหนื่อยใจนะคุณอาชวินแต่ก่อนเรียกแท็กซี่กันทีก็เหนื่อยใจจะไปไม่ไปนะครับ
ครับ ต้องลุ้นผมนี่ลุ้นทุกวันเพราะตอนเช้ามาแท็กซี่นะครับจะไปหรือไม่ไปเนี่ย
ส่วนใหญ่มาไหม
มาฮะเดี๋ยวนี้พี่แท็กซี่นี่ก็ปฏิบัติตามกฎที่ได้มีการกำหนดกันออกมานะครับ
ครับ ครับก็เป็นข่าวดีที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ